ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด
สนับสนุนโดย บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจดาวเทียมไทย ไทยคมสร้างโอกาสสร้างอนาคต
กลับมาติดตามแชร์เล่าข่าวเด็ดกันต่อนะครับวันนี้น้าเหงากับเคนโดคู่กันครับเป็นครั้งแรกใน
ครับ อ่า ครับผม
ร้อยจุดห้า
อ่าเป็นครั้งแรกในโลกนี้เลย <laughs> ในประวัติศาสตร์นะ
เดี๋ยวก็จะมีแบบต่อๆไป
ครับ
ช่วงนี้เรามาคุยเรื่องของเด็กๆนะครับที่เราก็ต้องให้ความใส่ใจ
ครับ เออ
กันพอสมควรนี่นะครับไปพูดคุยกับทางนายแพทย์กิจจาฤดีขจร
ครับ
กุมารแพทย์จากศูนย์การแพทย์นวบุตรสตรีและเด็กชั้นสอง
อืม
Life Center นะครับอาคารคิวเฮาส์ลุมพินีตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมนะฮะเป็นไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าเด็กยุคใหม่นี่แหมรู้สึกว่าจะต้องให้วัคซีนให้แรงต่างนี่มันเยอะแยะกันไปหมดเลยมันเด็กมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเลยหรือยังไงครับคุณหมอครับ
อ๋อครับความจริงก็คงจะช่วงช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็มีวัคซีนเยอะขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพื่อว่าวัคซีนมันเป็นทางลัดทางหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือเราปล่อยให้เด็กป่วย
อืม ครับ
นะครับพอป่วยเสร็จปุ๊บก็จะมีภูมิต้านทานขึ้นมาสำหรับวัคซีนก็เหมือนเป็นทางลัดก็คือพอเราใส่วัคซีนเข้าไปปุ๊บเด็กก็จะสร้างภูมิต้านทานป้องกันโรคนั้นๆขึ้นมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยครับ
อืม อืม
อืม
ก็เลยได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องป่วยครับ
ครับ
ครับ
แล้วเด็กอายุเท่าไหร่ครับจึงจะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายแบบเต็มที่เลยครับคุณหมอครับ
อืม อืม
ปกติเด็กก็ภูมิต้านทานจะน้อยกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วแรกเกิดภูมิต้านทานก็ต่ำนะครับแล้วก็เมื่ออายุโตขึ้นภูมิก็จะค่อยๆเยอะขึ้นโดยประมาณอายุประมาณใกล้ๆเจ็ดขวบครับก็จะเริ่มใกล้เคียงกับผู้ใหญ่แล้วครับ
ครับ อืมแล้วมีโรคอะไรบ้างครับปัจจุบันนี้ที่เด็กเสี่ยงต่อการที่จะติดโรคหรือว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆที่จะต้องให้วัคซีนนะมีโรคอะไรบ้างครับหมอครับ
ปกตินะครับวัคซีนนะครับเด็กทุกคนจะได้รับตั้งแต่แรกเกิดอยู่แล้ว
อืม
นะครับปัจจุบันนี้เราก็แบ่งออกมาในเมืองไทยของเราวัคซีนเรามีอยู่สองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่จำเป็นพื้นฐานแปลว่าเด็กทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องได้รับอยู่แล้ว
อืม ครับ
ซึ่งหลังคลอดมาจากโรงพยาบาลก็จะมีสมุดประจำตัวเด็กอยู่เล่มหนึ่ง
อืมฮะ
ซึ่งในนั้นก็จะพูดเกี่ยวกับวัคซีนพื้นฐานทั้งหมดเช่นคอตีบไอก้นบาดทะยักโปลิโอตับอักเสบบี
อืม อืม
หัดหัดเยอรมันคางทูมครับ
โอ้โหอืม
พวกนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะไล่เรียงฉีดกันไปทุกสองเดือน
อืม
ครับไม่ใช่ทีเดียวหมดครับเดี๋ยวเด็กคงไม่ไหว
อืม
ครับ
ครับ
ครับกลุ่มที่สองก็จะเป็น
อืม
วัคซีนเสริมเพิ่มเติม
อืม
ก็เหมือนเป็น option เพิ่มขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นตระกูลพวกตับอักเสบเอโรคสุกใสโรคป้องกันท้องเสียชื่อโรต้าอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ อืม อืม
ครับ
อืมเนี่ยนะแล้วก็มีคำแนะนำหรือว่าวิธีป้องกันดูแลเพื่อไม่ให้เกิดโรคนั้นๆต่างๆตามมาด้วยหรือเปล่าครับนอกเหนือจากการให้วัคซีนเนี่ยครับ
ก็ใช่ครับสำหรับเด็กเล็กๆนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับเราก็ป้องกันก็ด้วยวัคซีนเป็นหลักเมื่อเด็กเริ่มโตหน่อยก็จะเริ่มออกนอกบ้านนะครับ
อืม อืม
พอเริ่มออกนอกบ้านปุ๊บไปเจอคนที่ไม่สบายอะไรต่างๆก็จะมีเรื่องความเสี่ยงในการที่จะเจ็บป่วยไม่สบายเพิ่มขึ้น
ครับ
นั้นเด็กเวลาเริ่มออกนอกบ้านเริ่มไปโรงเรียนหรือว่าไปสถานที่ต่างๆสำคัญที่สุดนั่นหนึ่งก็คือเรื่องอนามัยส่วนตัว
อืม
ครับ
เราคงต้องบอกเด็กว่ามือจะต้องล้างมือเป็นประจำ
อืม
แล้วก็ไม่หยิบจับของสกปรกอะไรต่างๆเข้าปาก
อืม
แต่ว่าเด็กเล็กๆบางคน สองสาม ขวบก็ยังเป็นอยู่เลยมีของเล่นมีอะไรก็ใส่เข้าปากบ่อยๆ
ครับ
ครับ
อืม
เวลาไปเจอเพื่อนๆก็มีการแบ่งปันเชื้อโรคกันเข้าปากแคะจมูกตรงนี้ครับเป็นตำแหน่งที่จะทำให้เด็กติดเชื้อโรคได้ง่ายแล้วก็ไม่สบายบ่อยนั้นอนามัยส่วนตัวตรงนี้นะครับเรื่องล้างมือด้วยเรื่องเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันการติดโรคได้ครับ
อืม
ครับ
อืม
และการฉีดวัคซีนเองเนี่ยนะครับคุณหมอครับช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้แค่ไหนไม่ใช่ว่าฉีดแล้วไม่ไม่ไม่เป็นใช่ไหมฮะ
อืม มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเออ อืม
ก็วัคซีนส่วนใหญ่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับจะมีบางตัวซึ่งอาจจะไม่สูงมากก็จำเป็นที่จะต้องมีการฉีดกระตุ้น
อืม
นะครับพอฉีดกระตุ้นทุกครั้งภูมิก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นจนสามารถกันได้เกือบเกือบเต็มที่ครับ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วอย่างวัคซีนตอนนี้ก็มีแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดหลายแบบหลายที่หลายยี่ห้อต่างๆเนี่ยฮะ
เยอะเลย อืม
จะมีข้อแนะนำในการเลือกวัคซีนอย่างไรบ้างครับ
ก็ปกตินะครับก็ในวัคซีนคืออันที่หนึ่งก่อนเรื่องเวลาในการฉีด
ครับ
เวลาการฉีดเนี่ยเริ่มต้นแล้วเด็กแรกเกิดแล้วก็จากนั้นในช่วงเวลาต่อๆมาเมื่อไปหากุมารแพทย์แล้วนะครับก็จะมีการนัดสำหรับวัคซีนครั้งต่อๆไปนะครับก็คือไปวัคซีนตามนัดแล้วหมอก็จะมีกำหนดตรงนี้มาให้ว่าจะต้องตอนไหนตอนไหนบ้างนะครับก็คือไปวัคซีนตามนัดแต่ละครั้งนะครับและถ้ามีปัญหาว่าลืมวันนัดหรือไปไม่ทันอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจทันทีที่นึกได้ก็สามารถไปต่อวัคซีนได้ทันทีนึกได้เมื่อไหร่ก็รีบไปทันทีพยายามอย่าทิ้งช่วงให้นานมากนะครับสำหรับรายละเอียดว่าจะมีวัคซีนพิเศษเพิ่มตัวไหนชนิดไหนอย่างไรเนี่ยก็เนื่องจากรายละเอียดตรงนี้เยอะให้ปรึกษากุมารแพทย์เป็นครั้งๆไปเพราะว่าในช่วงเวลานั้นในช่วงอายุเท่านั้นเท่านี้จะต้องมีวัคซีนตัวไหนบ้างตัวไหนเป็นตัวมาตรฐานตัวไหนเป็นตัวที่จะเพิ่มพิเศษ
ครับ อืม อืม ครับ อืมฮะ
ครับแล้วอย่างวิธีการดูแลเด็กๆล่ะครับอย่างอื่นที่จะทำให้พวกเขาห่างไกลจากโรคเช่นกลุ่มพวกการทานอาหารหรือว่าการแบบเสริมวิตามินเข้าไปด้วยเนี่ยฮะ
อืม ครับ อืม การออกกำลังกายอะไรเงี้ยมีในคำแนะนำเพิ่มเติมครับหมอครับ
ครับ ส่วนใหญ่พื้นฐานเลยเราอยากให้เน้นเรื่องอาหารนะครับเพราะว่าเด็กควรจะฝึกให้เด็กได้เริ่มกินอาหารให้ครบทุกอย่างอย่างที่เราเคยรู้จักกันมาก็คือเรื่องของอาหารห้าหมู่
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นพวกแป้งก็คือข้าวก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายที่เป็นไขมันนะครับแล้วก็เป็นเนื้อสัตว์โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือว่าเรื่องกลุ่มผักผลไม้ซึ่งจะเป็นแหล่งสำคัญของวิตามินถ้าเด็กที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็อาจจะมีโอกาสภูมิต้านทานน้อยลงแล้วก็ไม่สบายติดเชื้อง่าย
ครับ
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ดีที่สุดก็คือว่าฝึกให้ลูกกินอาหารให้ครบห้าหมู่โดยเฉพาะเรื่องผักผลไม้ บางคนอาจจะไม่ยอมกินเลย
อืม
ก็คงต้องพยายามหาวิธีหลอกล่อให้กินได้เพิ่มทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งสามารถกินเป็นประจำได้ครับ
ครับ
ในกรณีที่ไม่ไหวจริงๆเอ่อยื้อกันอยู่นานเด็กก็ยังไม่ค่อยยอม
อ่า
แล้วก็น้ำหนักขึ้นช้าวิตามินก็อาจจะมีส่วนช่วยนะครับซึ่งก็ปรึกษากุมารแพทย์ที่รักษากันประจำอยู่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ว่าจะให้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ
อืม
ครับ ครับคุณหมอครับมีคำถามถามมาทางไลน์บอกว่าตอนนี้เอ่ออีสุกอีใสเนี่ยมีวัคซีนป้องกันได้บ้างหรือยังครับสำหรับวัยเด็กเนี่ยฮะ
อ่า อืม
มีแล้วครับสำหรับวัคซีนป้องกันสุกใสแต่ก่อนเนี่ยจะมีความเชื่อกันว่าทุกคนจะต้องเป็นอีสุกอีใสเพราะว่ามันคือพิษที่อยู่ภายในต้องขับออกมา
โอ้ อ่า อือฮึ
ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยครับรู้กันมาเป็นยี่สิบปีแล้วว่ามันคือโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งเพราะนั้นพอคนติดปุ๊บมันก็เลยมีการต่อต่อต่อกันมาได้เรื่อยๆพอติด
ครับ ติดจากภายนอกมาอืม
ใช่ครับพอติดเป็นเชื้อโรคสุกใสปุ๊บมันก็ทำให้มีผื่นขึ้น
อืม
ผื่นของสุกใสก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นมาแบบนี้แหละครับ
ครับ
เด็กสามารถฉีดวัคซีนได้ครับอายุเริ่มได้ตั้งแต่หนึ่งปีเป็นต้นไป
อืม
นะครับหลังจากฉีดเข็มที่หนึ่งแล้วที่อายุประมาณหนึ่งปีเป็นต้นไปจะมีภูมิได้อย่างต่ำก็คือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมฮะ
นะครับเมื่อโตขึ้นมาหน่อยอายุแถวๆสัก สี่ห้า ขวบกระตุ้นเข็มที่สองภูมิต้านทานก็จะสูงขึ้นเกือบ
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถป้องกันได้ตลอดชีพครับ
ครับ
อืม
ก็เท่ากับว่าไม่เป็นสุกใส
อืม
แล้วแล้วครับ
นะครับหลังจากฉีดวัคซีนพอไม่เป็นปุ๊บโอกาสที่จะเป็นงูสวัสด์ตามมาก็น้อยลงไปด้วยครับก็คือเหมือนกับได้ประโยชน์สองต่อ
อืม ครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยเป็นอีสุกอีใสเลยไม่เคยฉีดวัคซีนเลยเป็นผู้ใหญ่ก็ไปฉีดได้ใช่ไหมครับ
เออ ฉีดได้ไหมฮะ
ได้ครับฉีดได้เหมือนกันฉีดสองเข็มห่างกันสามประมาณ
อืม
สามถึงหก เดือนก็ได้ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่สามารถฉีดได้เช่นกันครับถ้าไม่เคยเป็นมาก่อนครับ
อ๋อ
อย่างอย่างอย่างผมเองนี่เป็นอีสุกอีใสสองเม็ด
อ่า
เป็นน้อยมากแล้วอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเป็นได้อีกไหม
เออ
ครับถ้าเป็นในถ้าเกิดผู้ใหญ่เป็นแล้วนะครับบางคนถึงแม้จะเป็นน้อยหรือว่าผู้อื่นจะขึ้นเยอะหรือขึ้นน้อยก็ตามส่วนใหญ่ก็จะมีภูมิไปตลอด
ครับ อืม อ๋อ
นะครับก็ไม่
โชคดี
เป็นแล้วไม่เป็นอีก
สองเม็ด
เออ
ครับ
ครับวันนี้ถือว่าได้ความรู้อย่างมากเลยนะครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับ
นะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับครับนายแพทย์กิจจาฤดีขจรนะฮะกุมารแพทย์นะครับจากศูนย์การแพทย์นวบุตรสตรีและเด็กนะฮะ
สวัสดีครับ
นะครับ
อยู่ที่ชั้นสอง Life Center อาคาร คิว เฮ้าส์ ลุมพินีนะครับ